หกนาฬิกาสิบหกนาทีเมื่อวานนี้มีเหตุสะเทือนขวัญที่ชลบุรีคุณผู้ชม
ฮะ
คือยายกัญญายายกัญญาก็มีเพื่อนบ้านอยู่รู้รู้กันอยู่บ้านเนี้ยเขาขายขนมจีน
อ่า
ไปมาหาสู่ทักทายคุยกันตลอด
ครับ
แต่วันนี้แปลกๆวันนี้ทำไมบ้านดูเงียบๆแล้วตอนเดินผ่านหน้าบ้านนะ
ได้กินอะไรอ่ะ
กลิ่นอะไรอ่ะ จะว่ากลิ่นเส้นขนมจีนก็ไม่ใช่
ขนมจีน อ้าว
เออ
กลิ่นมันแปลกๆแล้วคุณผู้ชมฮะ
เหรอ
มีคนเสียชีวิตในบ้าน
โอ
เฮ้ย
นี้
้ย
ห้าศพครับ
เฮ้ย
ตำรวจสภ.หนองขามจังหวัดชลบุรีรับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตหลายรายในบ้านหลังนี้ครับอยู่อำเภอศรีราชาเป็นบ้านชั้นเดียวนะแต่ว่าโอ้โหคุณผู้ชมยังไม่ต้องเข้าไปในตัวบ้านนะแค่ข้างนอกอ่ะกลิ่นมาแล้วครับ แล้วผู้เสียชีวิตกระจายอยู่หลายจุดในบ้านเลยจุดแรกคือที่มุ้งกลางบ้าน เป็นร่างของคนเป็นเมียของบ้านนี้ครับนางทัศวรรณอายุหกสิบปีสภาพคือนอนคว่ำหน้า ใกล้ๆกัน มีร่างของ โอ้โหยายน้ำครับยายน้ำอายุแปดสิบสองแล้ว
อืม
คือมีศักดิ์เป็นแม่ยายนะเป็นแม่ยายของคุณทัศวรรณ
อ่าอ่าอ่า ครับ
ถัดไปในห้องนอน อันนี้เป็นโอ้โห เป็นคนเป็นลูกอ่ะคุณผู้ชมลูกคุณทัศวรรณครับน้อง น้องสุกุลยาอายุยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีหลานวัยขวบหนึ่ง นี่ก็เสียชีวิตเหมือนกันโอ้ยผู้เสียชีวิตกลุ่มนี้มีร่องรอยเหมือนโดนทุบด้วยของแข็งที่ศีรษะจนเป็นแผลแตก ใกล้ๆเนี่ย มีสิ่งที่เชื่อว่าใช้เป็นอาวุธครับที่คนร้ายใช้เป็นอาวุธคือครกนี่แหละฮะครกหินหนักสักสี่กิโลกรัม ส่วนหน้าห้องน้ำมีรอยเลือดเต็มเลย ในห้องน้ำสิ มีร่างของคนเป็นสามีคุณทัศวรรณก็คือคุณสมจินครับ ลักษณะคือเขาผูกคอจบชีวิตตัวเองฝ่ามือสองข้างก็ยังมีเลือดเปื้อนอยู่เลยคาดว่าทั้งหมดเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง วัน เอาล่ะมาถึงเพื่อนบ้านที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกนะยายกัญญานั่นน่ะยายกัญญาอายุเจ็ดสิบแปดครับ แกเล่าแบบนี้ว่าอ๋อบ้านเนี้ยเขาขายขนมจีนปกติฉันก็เห็นนะนะเขาเดินผ่านไปผ่านมาก็ยังทักยังพูดคุยกันเป็นประจำแต่วันสองวันนี้แปลกๆฉันไม่เห็นออกมาขายขนมจีนเลย
ยายเจอเขาล่าสุดเมื่อไหร่
อ
นี่วันคารใช่ไหืม
ม
ก็รู้สึกผิดสังเกตอยู่เหมือนกันว่าทำไมเออบ้านเงียบผิดปกติ
ยายเจอเขาล่าสุดเมื่อไหร่
เลยมาตะโกนเรียก
แล้ว
ตะโกนเรียกอยู่นานไม่มีใครตอบเลยอ่ะเอ๊ะบ้านนี้อยู่ตั้งหลายคนทำไมไม่มีใครตอบ
กลับมาจากลอยกระทง
แล้วฉันฉันว่าฉันได้กลิ่นน่ะ
นี่ไงเนี่ย
กลิ่นมันมันโชยมาจากในบ้านฉันรีบแจ้งตำรวจเลย
ยายเจอเขาล่าสุดเมื่อไหร่นะ
วันอาทิตย์เลยเนาะ
ครับแล้วยายเจอเขาล่าสุดเมื่อไหร่นะ
วันอาทิตย์เลยเนาะ
แล้ว
นี่วันนี่วันคารใช่ไหมยายขายขนุนสองวัน เออกลับมาจากลอยกระทง
ไม่ได้เจอเขามากี่วันแล้วครับ
วันอาทิตย์
อ๋อตั้งแต่วันอาทิตย์
ยายยังมาเรียกเลยประมาณสามทุ่มอ่ะ
ครับ
เจอ เออนั่งอยู่บนรถ
อ๋อเจอพวกเขาครั้งสุดท้ายในวันอาทิตย์เลยหลังจากนั้นผ่านมาก็ไม่เจออีกเลยครับ ผู้กำกับการสภ.หนองขามบอกว่าคนก่อเหตุก็คือคนเป็นพ่อของบ้านนี้นายสมจินเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่มีข้อมูลว่าเขาป่วยจิตเวชครับแต่ไม่ได้ไปรับการรักษาไม่ได้ไปหาหมอ และเริ่มมีปัญหาหนี้สินในบ้านด้วย เป็นไปได้หรือเปล่าว่านี่คือปมที่ทำให้นายสมจินเครียดจัดจนก่อเหตุครับ เขาอาจจะเกิดอาการคลั่งแล้วใช้ครกหินเนี่ยที่หนักสี่กิโลกรัม ทุบศีรษะทีละคนทีละคน ตอนที่พวกเขานอนอยู่
โอ้โฮ
นายสมจินก็เลยตอนนั้นมือเปื้อนเลือดไงแล้วก็ตัดสินใจไปจบชีวิตตัวเองในห้องน้ำครับอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่นำร่างทั้งหมดส่งสถาบันนิติเวชเพื่อทำการชันสูตรอย่างละเอียด แล้วก็ดำเนินการต่อไปครับขอแสดงความเสียใจกับโอ้โหญาติของบ้านนี้จริงๆฮะ